สวัสดีครับผมทุกคนตอนนี้ก็เป็นวิดีโอ Deck Profile ครับสำหรับวันนี้ตามปกคลิปครับผม Deck Profile วันนี้เป็นของ
ยูสเบิร์ก
ยูทเบิร์ก สกายฟอล อาร์ม มาอย่างแรกเริ่มก่อนที่ไลน์ไลน์
นั่นนายใช้เป็น
ถ้าเป็นบาร์ดาร์กฮานะ
ยูสเกตหนึ่ง แล้วก็เป็นเรื่องราวของยูสเลย
โอเค
เกรดศูนย์เหมือนเดิมโดนด้านหลังจั่ว skill เกรดหนึ่งเมื่อโดนเกรดสองเลยครับ
เริ่มหลังจั่ว แล้วก็
soul blast หนึ่งใบเปิด top สาม หาเลเวลฟอร์มในนั้นหนึ่งใบขึ้นมือ เอ้ยไม่สิมันบอกว่าให้เอายูทอะการที่ติดชื่อยูทอะขึ้นมือ
หนึ่งใบอ่าฮะแล้วก็ถ้าไม่เจอ
แต่ถ้าไม่เจอก็สามารถ call เกรดสองหรือต่ำกว่าได้แต่ว่าเกรดสองหรือต่ำกว่าเราจะ call เสร็จก็เรียงใต้กล่องหรือเราจะไม่ call ก็ได้
โอเคฮะต่อไปเป็น
skill เกรดสอง
ยูทเบิร์กเกรดสอง
เกรดสองเมื่อโดนยูทเบิร์กสกายเมื่อโดนเกรดสามแต่ทับมันบอกว่า counter blast หนึ่งใบนำการ์ดที่มีชื่อเรโวฟอร์มจาก drop หนึ่งใบนำกลับขึ้นมือถ้าไม่เลือกเรโวฟอร์มให้เลือกเกรดสองหรือสูงกว่าจาก
อ่าฮะ
drop หนึ่งใบขึ้นมือ
อ่าฮะแล้วก็เกรดสามยูทเบิร์กสกายฟอร์อาร์ม
เกรดสามยูทเบิร์กสกายฟอร์บอกว่าทิ้งมือหนึ่งใบเปิด top สามหาการ์ดที่มีชื่อว่าเรโวฟอร์มในชื่อการ์ดหนึ่งใบนำขึ้นมือและที่เหลือเรียงใต้ ถ้าแบบไม่มีเรโวฟอร์มสามารถ call เกรดสองหรือต่ำกว่าลงมาในช่อง rear ได้ และที่เหลือเรียงใต้ แล้วก็ text van auto เมื่อจบการต่อสู้ที่ยูสเบิร์กตีนำการ์ดที่มีชื่อว่าเรโวฟอร์ม <laughs> นำการ์ดที่มีชื่อว่า
หิวแม่ง
นำการ์ดที่มีชื่อว่าเรโวฟอร์มบนมือหนึ่งใบมา ride ในภาพ stand ได้ลบสองได้ ใช่
โอเคใน concept คือการที่
เปลี่ยนร่าง
เปลี่ยนร่างตัวเองไปเรื่อยๆโอเคไปขอดูเกรดสามเลย
ใช่ เกรดสามใช้เป็นเรโวฟอร์มกัส สองใบ แล้วก็เรโวฟอร์มเซตหนึ่งใบ
อือฮึ
ตามด้วยเทมเปสผมยัดสามใบ
อ่าฮะ
แล้วก็ใส่มังกรกาเคาน์เตอร์เกรดศูนย์แล้วก็ยึดเบิร์กเอาไว้โลเอาไว้ persona
นะฮะโอเคก็เริ่มจากเอาเทมเพลตก่อนละกันเพราะว่าเป็นใบใหม่เทมเพลตก็คือเทคถ้าเกิดมัน
ใช่
ลงสนามโดยสภาพ Revo Form ใช่ไหม
มันจะแจกแถวละ5,000และจากนั้น counter blast หนึ่งใบ เปิดหัวกองสองใบ เตะตามเกรดที่เราเปิดได้ ซึ่งทำได้แค่ใบเดียว และมันบังคับทำด้วย
อ่าฮะ ประมาณนั้น
ใช่
โอเคแล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็น
ส่วนโอเคเดี๋ยว
ของกัตเอ้ยเซตดิ
งานเสร็จ
ของเซตก็คือเมื่อลงในสภาพ Revo Form แล้วเกิดฝั่งตรงข้ามเป็น เอ้ยก็คือมันจะได้15
มันจะได้15,000แต่ถ้า turn นี้เคยทำการ persona มันจะบวกหนึ่งคิ
มันจะได้คี แล้วก็การ์ดก็เป็นการ์ดที่ลงสนามในสภาพ Revo Form ฝ่ายตรงข้ามมีเกรด3หรือสูงกว่าทำการทิ้งการ์ดจากมือ1ใบมันจะได้1คี
ใช่ มันจะได้หนึ่งได้ แล้วก็พลัง 10,000
อ๋อใช่เออใช่จะได้1ได้โอเคต่อไปก็จะเป็นตัวของอย่างมังกร
มังกรเกรดสามจาก06มันบอกว่าเมื่อ van ของคุณลงสนามด้วยความสามารถใน turn มันบอกว่าถ้า unit นี้โจมตีจะการ์ดเคาน์เตอร์ trigger unit
โอเคแล้วก็เป็นยูทเบิร์กเอามา persona
ใช่เกรดสาม
โอเคจะประมาณนี้สำหรับเกรด3
เกรดสามมีเท่านี้
ใส่เยอะเหมือนกันนะเขาว่าเท่านี้มึง
ใช่
อ่าฮะ ขอดูเกรดสองเลย
เกรดสองก็จะใส่ออเดอร์จาก09สองใบฟีเดสองใบ
ออเดอร์โจทย์สองคอสองแล้วก็เป็นฟีเดจะกาดมันจะได้พลังจะได้ชิล5,000
แล้วก็ ใช่แล้วก็ promo
แล้วก็ตัวของเกรดสองโปรโม
สี่ใบ เพราะว่ายูเบอร์ข้อเสียก็คือมันไม่มีตัวสับกองเลยต้องหาตัวสับกองให้
อ่าเผื่อมันไปเลี้ยงใต้เงี้ย
ใช่ เพราะว่าเผื่อมันมีบางครั้งเปิดเจอ over
แล้วก็
ถ้าสมมติไม่ได้ใส่ช n แนลเซลก็ถ้าไม่มีตัวนี้ก็สามารถใส่ช n แนลเซลแทนได้
อ่าฮะ
เพราะยูเบอร์มันจะมีปัญหาเรื่องรีกอง
โอเคก็เมื่อมันตีนะถ้าเกิดสนามมีสี่ใบหรือมากกว่าใช่ไหมทำการ
ใช่
soul blast retire มันแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ
แล้วก็ เปิด top สามเปิด
อ๋อใช่เลยครับ
top สามหยิบการ์ดที่มีเกรดสองหรือสูงกว่า จากในนั้นขึ้นมือถ้าไม่หยิบให้สับกองและจั่วการ์ดหนึ่งใบ
อ่าฮะอ่ะต่อไปเลยเกรดหนึ่งใช่ไหม
ใช่เกรดหนึ่งเกรดหนึ่งก็จะใส่ PG PG ไม่ทิ้งมือสามกับเซนติจูดหนึ่ง
โอเค
แล้วก็แม่มด แม่มดใส่สี่
ในโมเสสสี่
ใช่ แล้วก็
เก่งขนาดนั้นเลยอะ
เก่งกว่าอยู่แหละ แล้วก็อินุเคใส่สอง
นะฮะโอเคขอเริ่มเอาอันนี้เรารู้แล้วเป็น PG ไม่ทิ้งมือกับเซนติจูดขออันนี้ก่อนไม่มดใส่สี่เพราะอะไร
ใช่ แม่มด เพราะว่าทำไมแม่มดถึงใส่สี่
ขออ่านเทคก่อนเลย
หนึ่งก็คือ เทคคอร์สบอกว่าใน rear guard turn คุณถ้า van ของคุณมีชื่อว่ายูทเบิร์ก unit นี้มันจะบวก2,000เป็น boost 10,000
อือฮึ
แล้วก็อีก skill หนึ่งคือช่อง rear guard auto เมื่อ vanguard ของคุณลงสนามด้วยความสามารถเลเวลเดส นำ unit นี้เข้า soul เลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบปรับเปลี่ยนให้ได้เป็นหนึ่ง
อ่าฮะ
จะทำให้ยูทเบิร์กที่ลงมามันจะได้ เพราะว่ายูทเบิร์กเลเวลฟอร์มแต่ละใบมันลงมา มันจะเทคยูทเบิร์กตอนเกียร์สามมันจะลบสองได้
โอเคก็เป็นตัวให้เพิ่มได้ส่วนใบนี้
อีเคทำไมถึงใส่ เพราะว่า deck ที่ผมใส่มันมีทั้งออเดอร์แล้วก็ counter blast เยอะ เพราะเทมเปใช้
อ๋อ
counter blast
เอามาคืนคอนั่นเอง
ใช่อีเคก็เอามาคืนคอร์สแล้วก็ เมื่อ van ลงสนาม soul บึ้มตัวเอง แล้วก็ counter charge แล้วก็จิ้ม van บวก5,000
อ่าฮะคืนคอร์สแล้วก็ให้พลังแวนด้วย
ใช่
โอเค
ตรงนี้ไม่เจอไม่หมด
ต่อไปขอ trigger เลย
trigger
จะเอา
trigger จะใส่เป็นคีย์แปด
ใส่คีย์แปดครับเป็นคีย์
คิวเทคคิวเทค
คีย์เทคสี่แล้วก็คีย์ธรรมดาสี่อ่าฮะ
แล้วก็ฮิวสี่ใบเป็น
ฮิวสี่ใบเป็น
ฮิวเทค
ฮิวเทคหมดเลยเป็นฮิวกัน
เทคหมดเลย
wave สองแล้วก็ฮิวกันคีสอง
ต่อไปก็ฟอนเทคใส่สี่ใส่สาม
เป็น front text เมื่อกาดเพิ่ม5,000เป็นชิล20,000
แล้วก็ตามด้วย
สามใบแล้วก็ over เมื่อเช็คเจอ
โอเวอร์เหลือง จิ้มตัวหนึ่งบวก100 ล้านแล้วก็เรียกทั่วไปสามารถทำการ twin ได้
อ่าฮะโอเคก็ตอนนี้เข้าสู่ในช่วงการสาธิตการเล่นเบื้องต้นสำหรับยูสเบิร์กสายเซิร์งเร็วของน้องชายนะครับผม
จั่วห้าก่อนเป็นนี้
มีอะไรที่ต้อง keep ไว้ในมือไหม
คิดว่าบนมือ ถ้าดีที่สุดขอเป็น PG กับแม่มด
อ่าฮะ แม่มดซึ่งไม่มี
ซึ่งไม่มี ซึ่งเราจะเปลี่ยนทำการเปลี่ยนสามเอาเลเวลฟอร์มเปลี่ยนให้หมด
เอามังกรเก็บไว้แล้วก็ trigger
เราเก็บไว้เปลี่ยนเซิงเร็วเปลี่ยนสามใบ
โอเคเปลี่ยนมา
ตัวสามใบ
ชึบชึบโอ้โหน่ารักที่สุด
เพราะว่าทำไมถึงต้องรีเลเวลฟอร์มเพราะว่า ยูธเบิร์กที่ผมใส่มันเป็นเลเวลฟอร์ทั้งหมด6ใบตอนเจอมันจะเจอเยอะถ้าไม่รีทิ้งมันจะเจอเยอะๆมันจะเจอเยอะมากจนไม่มีของกัน
โอเค
จะเป็นบาเตียน โดยประมาณ
โอเค โอเคมาสมมติว่าเริ่มก่อนนะ
ที่ใน เริ่มก่อนโอเคก็ stand จั่ว
เข้า turn จั่ว
ทิ้งถ้าคิดอะไรไม่ถูกก็ทิ้งสกายฟอร์
อ่าฮะทิ้งนี่เกียร์สามไปแล้วก็
ทิ้งเกรด3 แล้วก็ ride โอเคผ่าน turn
ride แต่ถ้าทิ้งไม่มีอะไรโดนตีครับผม damage หนึ่งใบเช็ค heal trigger ครับผมคนผ่านเดินเลย
ตีหนึ่งเช็คเป็น heal แล้วก็ stand จั่วอีกใบหนึ่ง ในกรณีนี้ขอทิ้งเมคิ
อือฮึ
เพื่อ ride ยูส skill ของไลน์ไลน์ทำงาน soul blast หนึ่งใบ เปิด top 3
ไปชึบชึบชึบ
เอาถ้าเป็นงี้ให้เอา อินเคตคอข้างที่เหลือเรียงใต้
ขอข้าง อ่าฮะ จะทำไงต่อครับ
แล้วก็เล่นออเดอร์
ให้ออเดอร์อันนี้
เข้าหนึ่งจั่วสอง
หนึ่งและสอง
แล้วก็ call rear สองใบ
ถ้าไม่คอต้องทิ้ง
ใช่ซึ่งต้องทำการ call
โอเค
มันจะกลายเป็น รีบเซิร์งได้เลย
โอเค ขอเริ่มก่อน
ในกรณีนี้ขอคันนี้เปิด
อ่าฮะตีเสร็จ
เมื่อตี van เสร็จปุ๊บมัน จะ
soul blast
soul บึ้มเปิดสาม
เบอร์สามหา
ถ้าในกรณีนี้ถ้าผมขอผมจะหยิบเป็นมังกรขึ้นมือเดี๋ยวสับกอง
อ่าฮะ เพราะว่า เอามังกรมาเพื่อตีเอามากดดันเขาเอารีบกดดันเขา
รีบเซิร์เพราะว่า รีบกดดัน
เพราะว่าบาง deck อาจจะไม่ใส่ก็ได้เพราะว่ามันในนี่เปลือง
แล้วก็ van ตีก็ twin ได้เป็น
van ตีครับเช็คไป
front
front
หน้า60,000
หน้าหมื่นครับ
โอเคแล้วนี้ก็ตีเป็น28,000โอเคก็ผ่าน
แล้วก็ตี
turn ตามปกติ
โอเคเข้า turn ฝั่งตรงข้ามก็ขึ้นเกรดสองแล้วก็ตี
ใช่
อาจ
ตีก็เลือกจะปล่อยต้องปล่อยหมด
จะเดียว พร้อมบ่อยหมดโอเคอ่ะตี
ปล่อยเรียเลย
ตีไปเลย
เลยก็ปล่อยเฮียพลัง van
อ่าฮะตีอีก
ตีก็ปล่อยเก็บขี้พลัง van
โอเคผ่าน turn
ในกรณีก็แตะแล้วก็จั่วหนึ่ง
โอ้ trigger เพียบเลย
แล้วก็ ทิ้งโอ้โหจะทิ้งคีเพื่อ ride เป็นสกายฟอร์
อ่าฮะ
skill counter blast หนึ่ง หยิบวิดเบิร์กสกายฟอร์ขึ้นมือหนึ่งใบ
อ๋อฮะ
แล้วก็กด text van ทิ้งมือหนึ่งใบเปิด top สาม ในกรณีนี้ขอเรียงใต้หมดเลย
ได้หมดเลย
เราต้องหาเลเวลฟอร์ม
ซึ่งตอนนี้ไม่เจอ
ของมังกร ซึ่งถ้าเราไม่มีควรเก็บตัวนี้ไว้ดีที่สุดเรนนี้เปิดก่อนเป็น 18
อ่าฮะ ตีเสร็จอ่าฮะ soul blast
ตัวบึ้ม
soul บึ้ม
เปิดสาม
เบอร์สามปุ๊บปุ๊บ
หยิบเทมเป้ขึ้นมือ
เทมเปสขึ้นมือ
เทอสับกล่อง
เทมเปสมาช่วยเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรเอาตัว
หาเลเวลฟอร์ม
promo มาเพื่อเปิดหาช่วย หาเลเวลฟอร์ม
ต่อไปก็ van ตี
อันตี
สองได้เหมือนเดิม
โอเคเช็คเทมเปสแล้วก็เทมเปส
ก็เป็นเทมเพส
มือดี
แล้วก็เลเวลฟอร์ม
เป็นเทมเปสเลย
เทมเพส ซึ่งในกรณีนี้ ขอ counter blast แถวหน้ามันจะแจก5,000แล้วก็เปิด top สอง มันจะวิ่งขึ้นมือ
โอเคถ้าเกิดมีสามก็เอ้ยถ้าเกิดมีศูนย์จากสนามก็เอาขึ้นมือ
ใช่
โอเคไป
ก็เตะเขาได้แต่เราจะไม่กด skill ของ Educate เพราะว่ามันจะทำให้ soul ยูเบิร์กเราจะกลับร่างเดิมไม่ได้
โอเค
อันนี้ก็18กับเขาตะเกียบสุดตีผ่าน turn ก็กลับร่างเดิม
โอเคผ่าน turn กลับร่างเดิม โอเคอันนั้นพอเขาเดินเขาจะกาดไหมถ้าเกิดสมมติว่าตีสอง wave
ถ้าตีสอง wave อะก็ปล่อยรอบหนึ่งก่อนก็เป็น over นะปล่อยล้าง
โอเคงั้นไม่ต้องพูดถึงจากนี้ละ
ก็ต้องปล่อย
โอเคผ่าน turn
ก็ต้องปล่อยอ้าวเออว่ามัน over ด้วย
มันตีไม่ได้อยู่แล้วมัน over เออ
ในกรณีนี้ต้องหา เอ้ยไม่ต้องหาเรามีก็
ไม่ต้องหา
stand จั่ว ทำไมเราไม่ต้องหา แล้วก็
persona
persona ก่อน
persona ก่อน
ได้ถูกก็ persona แล้วก็ตัวหนึ่ง
อ่าฮะ
ได้แมงมดพอดี ถ้าเป็นงี้ call มังกร เอามังกรเลนหนึ่ง call แม่มดตุด van ตามด้วยอินเคต
เฮ้ยนี่มันบอร์ดพร้อมปะเนี่ย บอร์ดในฝันเลย
แล้วก็แม่มดเปิด
อืม
มันจอดที่
เอานี่ให้แท่งพลังให้ดีกว่า น่าจะมีอะไรเฟี้ยวๆเกิดขึ้น persona อยู่ไหนวะเดี๋ยวละโอเค
จะออกที่33 2ได้จะเช็คเป็นฮิล
ฮิวครับผมสมมติฮิวได้อะ
ไม่ได้ก็ฮิวได้ก็ได้หนึ่งใบเอาลังให้มังกรเลย
พลังให้มังกรมังกรได้รับอีก10,000ครับ
ก็งั้นเช็คก็เป็นกัส
เป็นการ์ดโอเคจากนั้นก็ทำการ level death
เลเวลฟอร์มเราต้องดูบอร์ดเขารอบนี้เราต้องเลือกว่าเราจะเป็นเทมเพลตหรือเป็นกัส
ลอง
ถ้าในกรณีที่เราอยากไปบอร์ดเขาคิดว่าปิดเขาไม่ลงก็เป็นเทมเพลตก็ได้
แต่ถ้าเกิดในกรณีนี้เป็นเทมเพลตไป
เป็นเทมเพลต เทมเพลตลงสนาม เราต้องกดเทคแม่มดก่อน วิ่งยัด soul text เป็น auto มันจะเกิดพร้อมกันเลือกทำอันไหนก่อนก็ได้ มันจะปัด van เป็นหนึ่งได้
อันนี้ได้
เสร็จแล้วตามด้วยกรณีนี้ต้อง soul blast ทิ้ง soul blast retire อินิเคต มันจะ counter charge ได้ แล้วก็ van มันจะบวก5,000แค่ van ตัวเดียว แล้วก็ skill van ลงสนาม counter blast เปิดหัวกองสองใบ ไอ้พวกนี้ก็จะดีดกลับขึ้นมือแล้วก็เตะเขาได้เลือกเตะเกรดหนึ่งเกรดสองก็ได้ van จะเป็นหนึ่งได้
แล้วมันแจกแถวหน้า5,000แจกไปแล้ว
ใช่แจกไปแล้ว
โอเค
van จะรอบนี้ van จะตีออกที่33,000หนึ่งได้ก็ twin ได้ไป ก็เป็นขีด
โอ้ย
ถ้าตีไม่เข้าก็ให้ข้างเลยแหละ
โหดมาก อ่าฮะจะ20,000
เดี๋ยวนี้ก็ตีออกที่28จากเขาแต่เกรดศูนย์เรื่องนี้ก็ตี33
28
33 43 48 48บวก8,000
ที่แบบ
เป็น
56
48 56 2ขีดจากเขาแต่เกรดศูนย์
นี่ประมาณนี้โอเคมันจะประมาณนี้ก็คือเป็น
ใช่ในกรณีนี้
ยูทเบิร์กเบิร์กเร็วก็คือปิดเร็วไว้ก่อน
นี่คือข้อดีของยูเค
โอเค
แล้วก็ เดี๋ยวโชว์อีกท่าหนึ่งก็จะเป็นท่าของกัสมัน
เอาแม่มดมาเพื่อให้มัน
ให้มันเป็น boost หมื่นเฉยๆแล้วก็เพอด้วยมันจะเป็น11,000มันจะเป็นแถวหน้ามันจะบวก11,000
มดเหมือนเฉยๆ อือฮึ
ก็ตีไปมัน van เจาะที่33ก็สองได้ก็เช็คเช็คไปไม่มีอะไร
อืม
อันนี้ level form ถ้าจะปิดแล้วคิดว่าปิดเขาได้แน่ ถ้าปิดเขาแน่ๆเราไม่อยากอันนี้แล้วเราก็ต้องดูมือเขาก่อนแล้วก็ level form เป็นกัด
โอเคโอเคแบบปิดได้เลย
เดี๋ยวสองการเอาแม่มดวิ่งยาโซก่อน มันจะปัด van เป็นหนึ่งแล้วก็
run text แม่มด
ทิ้งการ์ดจากมือทิ้งอะไรก็ได้
มัน
มันจะ van มันจะบวกหมื่นบวกอีกหนึ่งได้ทำให้การ์ด
โอเคก็คือ
สองได้
run text แม่มดก่อนมันจะทำให้ยูท
มันจะทำให้การ์ด
มันจะทำให้การ์ดอ่ะจะกลายเป็น
สองได้
สองได้ได้
ใช่
โอเคก็คือ run text แม่มดก่อนแม่มดจะให้หนึ่ง drive จากนั้นเราค่อยกลับมา run text ของการ์ด
มันจะ
เพื่อที่จะให้มันกลายเป็นสองได้ อ่าฮะทำได้
ก็ van ก็ตีไป3 3 2ได้ก็
เทค
ไม่มี
ก็ยังไม่มี
แล้วก็วันนี้คู่แข่งก็ต้องเลือกการ์ดศูนย์มันก็เท่าแรงเท่ากันหมดจอกที่3 3การ์ดเขาแต่เกรดศูนย์คู่เลย ที่เสร็จกับรักเดิม หลังจากมีแม่มดแล้วโซจะหนามาก หนาเป็นพิเศษเลย
โอเค
การนี้แหละคือการสาธิต
โอเคครับก็จะประมาณนี้สำหรับยูทเบิร์ก
นะ ใช่
ของ D-CP07 ที่จัดโดยน้องชาย
ใช่
โอเคครับก็ น่าจะประมาณนี้ครบถ้วนโอเคไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าครับ
เจอกันครับ
ดูว่าจะวิดีโอตัวหน้าจะเป็นตีการ์ดหรือว่าจะเป็น deck profile หรือถ้าอยากได้อันไหนขอได้นะขอได้ ไม่กัดไม่กัดขอได้
ใช่
อยากได้ของอะไรก็เดี๋ยวจัดไว้ให้ไม่ได้อีกเปล่าอีกเรื่องนึง โอเคไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าครับสำหรับวันนี้
เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม